สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับรู้เขารู้เรา ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการแข่งขันในนัดสุดท้ายของสาวไทยในกลุ่ม B และเป็นเรื่องที่น่ายินดีของนักตบลูกยางสาวไทยนะครับ ในการแข่งขันวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลก 2022 ที่ประเทศโปแลนด์ ระหว่างทีมชาติไทยทีมอันดับ 14 ของโลก พบกับทีมโดมินิกัน ทีมอันดับ 8 ของโลก ที่เพิ่งทุบเจ้าภาพโปแลนด์ไปได้ 3-1 เซต และในนัดนี้นี่เองนะครับ นักตบลูกยางสาวไทยก็สามารถทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม พลิกกลับมาเอาชนะโดมินิกันแบบสุดมัน 3-2 เซต 31-29 16-25 21-25 25-22 และ 15-11 ทำให้สาวไทยผ่านเข้ารอบต่อไปได้สำเร็จ และจะเข้าไปเจอทีมในกลุ่ม C ที่มีทีมอย่างอเมริกา เซอร์เบีย เยอรมัน และแคนาดา แฟนวอลเลย์บอลทั่วโลกเขาจะมีความคิดเห็นกันอย่างไร เกี่ยวกับผลงานที่ยอดเยี่ยมของนักตบลูกยางสาวไทยในเกมนี้ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เราลองไปฟังกันเลย มาที่คอมเมนต์แรกนะครับ คนนี้เขากล่าวว่า ผมเป็นชาวอินโดนีเซีย แต่ผมรักทีมชาติไทย ไทย สมควรที่จะเป็นทีมที่ดีที่สุดในอาเซียน ผู้เล่นสนุกกับเกมการแข่งขัน ตั้งรับได้อย่างดีที่สุด เกมรุกที่ยอดเยี่ยม สู้ต่อไป ผมภูมิใจที่ไทยเป็นส่วนหนึ่งของอาเซียน คอมเมนต์ต่อมานะครับ โดมินิกันแพ้ให้กับทีมชาติไทย 3-2 เซต พวกเขามีระดับการเล่นที่เท่ากัน แต่ประเทศไทยนั้นเสียเปรียบในเรื่องรูปร่างอย่างเห็นได้ชัด แต่พวกเธอก็ทำผลงานในวันนี้ได้ดี ฉันก็หวังว่าในรอบต่อไป พวกเธอจะมีการเล่นที่รวดเร็วหลากหลาย เหมือนในเกมนี้สุดยอดมาก Thailand คอมเมนต์ถัดมานะครับ คนนี้เขากล่าวว่าเซตเตอร์ของไทยน่าจะมีการกระจายบอลได้มากกว่า การจ่ายบอลให้คนใดคนหนึ่งที่มากจนเกินไป พวกเขาจะเหนื่อยในระยะยาว หากวิธีการรุกของเธอเป็นไปในทางเดียวกัน แต่การเปิดใช้เกมรุกตีกลางทำได้ดีมากในนัดนี้ คอมเมนต์ถัดมานะครับ ทีมไทยยังคงดีที่สุด แต่มันยากที่จะชนะในวันนี้ แต่พวกเธอก็ทำมันได้ จัดการการเล่นที่ดีที่สุด ภูมิใจในตัวคุณ เพราะฉันเป็นคนเอเชีย ส่วนญี่ปุ่นนั้นยังคงยอดเยี่ยมเสมอ ฉันยังคงภูมิใจในไทยและญี่ปุ่นเสมอมา คอมเมนต์ถัดมานะครับ เพื่อนบ้านทีม Thailand เล่นได้ดีมาก ตอนนี้พวกคุณได้เรียนรู้ที่จะเอาชนะบล็อกที่สูงใหญ่ได้ และเพิ่มเติมในการเล่นที่หลากหลายอย่างมีระบบ ฉันเอาใจช่วยในแมตช์ต่อไป ถัดมานะครับ คนนี้เขามากล่าวว่าโดมินิกันกดดันตัวเองมากจนเกินไป นั่นเป็นเหตุผลที่พวกเขาไม่สามารถแสดงศักยภาพที่ดีที่สุดได้ ฉันหวังว่าพวกเขาจะผ่อนคลายมากขึ้นในนัดต่อไป โอ้ Thailand ฉันหวังว่าพวกเขาจะผ่านเข้ารอบต่อไปได้ มันคงเป็นเรื่องที่น่าผิดหวังมาก ถ้าพวกเขาไม่สามารถเข้ารอบลึกๆได้ หลังจากโชว์ฟอร์มในรอบแรกได้อย่างยอดเยี่ยม สู้ต่อไป Thailand คอมเมนต์ต่อมานะครับ สาธารณรัฐโดมินิกัน เป็นหนึ่งในทีมโปรดของฉัน ฉันไม่ได้คาดหวังอะไรจากสาวๆเหล่านี้เลย มาร์ติเนสเป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดของฉัน แต่ฉันหวังว่าการกระโดดเสิร์ฟ พลังและความเร็วของเธอจะดีขึ้นไปอีก เพราะเธอมีศักยภาพที่อยู่ในระดับอีกัวนู คอมเมนต์ถัดมานะครับ ชัยชนะในนัดนี้ผมภูมิใจในตัวพวกคุณ ทีมสาวไทย พวกคุณคือทีมที่ดีที่สุดในเอเชีย ขอให้พวกคุณยิ้มเข้าไว้ ผลมันจะเป็นอย่างไร เพียงพวกคุณทำมันเต็มที่ก็พอ คอมเมนต์ถัดมานะครับ ฉันยังคงหวังว่าประเทศไทยจะผ่านเข้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายได้ คู่แข่งที่สำคัญที่สุดของพวกเธอ ในตอนนี้ก็คือแคนาดา เนื่องจากเป็นคู่แข่งที่ไม่แข็งแกร่งเท่ากับประเทศไทย สามารถเก็บแต้มได้ นอกจากนี้ทีมอื่นๆก็ยังมีหวัง ฉันหวังว่าจะมีปาฏิหาริย์ที่ทีมไทยจะสามารถเก็บแต้มจากเยอรมันได้ ฉันเพียงแต่อยากเห็น 3 ทีมจากเอเชียจะผ่านเข้ารอบสุดท้ายได้ คอมเมนต์ต่อมานะครับ มันเป็นเรื่องที่น่ายินดีกับวอลเลย์บอลไทย พวกเธอสุดยอดมาก สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์สุดท้ายของรอบแรก และฉันยังคงหวังว่าประเทศไทยจะผ่านเข้ารอบสุดท้ายได้ โดมินิกันวอลเลย์บอลหญิงที่แข็งแกร่งที่สุดในแคริบเบียน และประเทศไทยวอลเลย์บอลหญิงที่แข็งแกร่งที่สุดในอาเซียน Go Go Thailand คุณแข็งแกร่งที่สุด พวกคุณทำให้อาเซียนภูมิใจในตัวพวกคุณ จากฉัน แฟนตัวยงอินโดนีเซีย คอมเมนต์ถัดมานะครับ แม้จะยากและไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้ แต่พวกเธอก็สามารถทำได้ 4 ปีที่แล้วพวกเขารั้งอันดับที่ 13 และในปีนี้พวกเธอต้องทำได้ดีกว่าอย่างแน่นอน ไม่ต้องพูดถึงพิมพิชยา อัชราพร และชัชชุออน พวกเธอเป็นหนึ่งในผู้ทำคะแนนสูงสุดของทัวร์นาเมนต์นี้ ฉันหวังว่าหลังจากการแข่งขันจบลง พวกเธอจะได้รับข้อเสนอที่ดีสำหรับทีมใหญ่ๆ เพื่อให้พวกเธอสามารถเรียนรู้เพิ่มเติมจากอินโดนีเซีย คอมเมนต์ต่อมานะครับ ฉันหวังว่าประเทศไทยจะเก็บชัยชนะในรอบต่อไปกับเยอรมัน อเมริกา แคนาดา หรือเซอร์เบีย เพื่อที่พวกเขาจะสามารถเข้ารอบต่อไปได้ ถึงมันจะยาก แต่ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้สู้ๆ Thailand วันนี้พวกเธอยอดเยี่ยมจริงๆ แต่ฉันอยากให้นักวอลเลย์บอลสาวไทย รักษาการเล่นบอลที่รวดเร็ว พวกเธอจะไม่สามารถตบผ่านบล็อกสูงใหญ่ได้เลย ฉันคิดว่าประเทศไทยควรปรับปรุงความแข็งแกร่งของการทำบอลเร็ว สู้ๆ Thailand ฉันได้ดูทั้งเกม อัชราพรเธอทำได้ดีมาก แนวรับของชัชชุออนและริเบโรก็ทำได้ดีเช่นกัน ความพยายามอย่างเต็มที่ของพวกเธอ พวกเธอคือความภาคภูมิใจของอาเซียนของเรา ยินดีด้วยประเทศไทย คอมเมนต์ต่อมานะครับ ฉันชอบวิธีการเล่นที่หลากหลายของพวกเขา พวกเขาเล่นอย่างมีความสุขในทุกๆเกม ไม่ว่าพวกเขาจะมีคะแนนตามหลังคู่ต่อสู้ก็ตาม นี่อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้พวกเธอก้าวไปเป็นทีมระดับโลกได้ เป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่อสำหรับสาวไทยที่เล่นได้อย่างยอดเยี่ยมตั้งแต่นัดแรก และได้รับชัยชนะเหนือทีมอย่างตุรกี จนมาถึงนัดนี้ เธอก็พลิกกลับมาชนะโดมินิกันได้อีกทีม พวกเธอสมควรได้รับมัน ด้วยสไตล์การเล่นที่รวดเร็ว ขอแสดงความยินดีกับชาวไทยจากแฟนวอลเลย์บอลฟิลิปปินส์ คอมเมนต์ต่อมานะครับ ทีมไทยเสียเปรียบในเรื่องรูปร่าง เมื่อเทียบกับโดมินิกันที่มีส่วนสูงเฉลี่ยที่มากกว่า โดยเฉพาะมาร์ติเนส แต่เธอเก่งมากแม้สาวน้อย เป็นกำลังใจให้เธอเสมอ และการสนับสนุนพวกเธอตลอดไปจากอินโดนีเซีย คอมเมนต์ถัดมานะครับ คุณเจ๋งมากประเทศไทย ไม่น่าเชื่อว่าคุณจะสามารถเอาชนะทีมอย่างโดมินิกันได้ ยิ่งไปกว่านั้น พวกคุณทุกคนสนุก และมีความสุขกับเกม พวกคุณทำให้เรายิ้ม และมีความสุขกับคุณ สู้ต่อไป เรารักคุณ โอ้พระเจ้า ประเทศไทยสร้างประวัติศาสตร์อีกแล้ว พลิกกลับมาเอาชนะได้อย่างน่าเหลือเชื่อ สู้ต่อไป เกมต่อไป รอพวกเธออยู่ ยินดีด้วยประเทศไทย ช่างเป็นชัยชนะเหนือทีมยักษ์ใหญ่แห่งคาริบเบียน ที่ยอดเยี่ยมของสาวนักตบลูกยางสาวไทย คอมเมนต์ถัดมานะครับ ขอขอบคุณสำหรับการเล่นที่น่าทึ่ง และหัวใจในการต่อสู้ในแมตช์นี้ พวกคุณทุกคนทำให้อาเซียนของเราภาคภูมิใจ หวังว่าพวกคุณจะมีฟอร์มการเล่นที่ดีในนัดต่อๆไป แล้วมาถึงคอมเมนต์สุดท้ายนะครับ คนนี้เขามากล่าวปิดท้ายว่า พวกเธอเล่นได้อย่างมีความสุข รอยยิ้มของทุกคนทำให้เกมมีสีสันมากขึ้น ฉันตกหลุมรักรอยยิ้มของพวกเธอเข้าแล้วจริงๆ แม่สาวไทย ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับความคิดเห็นของแฟนวอลเลย์บอลทั่วโลกที่มีต่อการแข่งขันของสาวไทยในนัดนี้ ก่อนจบคลิปนะครับแอดก็ฝากคำถามให้เพื่อนๆช่วยกันแสดงความคิดเห็นนะครับว่า แล้วเพื่อนๆล่ะครับ เพื่อนๆคิดว่าหลังจากที่เราได้ดูฟอร์มในนัดนี้ของสาวไทย เราจะสามารถเอาชนะทีมอันดับหนึ่งของโลกอย่างอเมริกาได้ไหมครับ ตามความคิดเห็นของเพื่อน เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไร คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน แอดก็จะตามอ่านทุกคอมเมนต์เลย ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ แอดฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญนะครับฝากกดกระดิ่งไว้ด้วย เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดข่าวสาร และคอมเมนต์ที่น่าสนใจ ที่แอดนำมาฝากในครั้งต่อๆไป สุดท้ายหากมีอะไรที่ผิดพลาดเกี่ยวกับบุคคลใดบุคคลหนึ่งในคลิปนี้ แอดก็ต้องขออภัยไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะฟังเพื่อความบันเทิงสำหรับวันนี้แอดขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ